แต่มันเข้าไม่ได้เลย หลวม หลวมมันจะพันขึ้นมา
น้ำอึ่งไข่แม่นบ่ บางนี่ทำลายอึ่งไข่เจ้าของบ่นี่
มันเหมือนแบบมันเหลือบางเดียว
มีที่ไหนครับ
ไปถ่ายน้ำเนี้ยเห็นว่ากระไรคนเบิ่งเนี่ยนี้เบิ่งเนี่ย เขาไม่ใช่เนาะ เป็นเอาเลย เจ็ดห้าสามห้า
ถ้าได้อยู่อย่างเงี้ยกดออกก็วนอยู่อย่างเงี้ย เอาไม่ได้ใช่ไหมล่ะบอก
มันหมา
ท่อนี้รถท่อสองป่ะ โอ้อากาศกำลังดี
วงอะไร สิริพรอภัยพงศ์
เล่นเองตบเอง เล่นเองตบเองเสย
ร้อยห้าสิบหัวไหล หัวชันอยู่สิลงมาตอนนั้นยังได้ตั้งร้อยห้าสิบ
กรรมการแมงสตาดีเนาะหายไปกันแล้วได้ค่าหางได้ค่าอื่นคืน
มันแรงในสั่นมันเป็นตั้งแต่หดเพราะร้อยห้าสิบแสดงว่ามัน
สูงมันสูง
สูง
สูงอ่ะนะ
แต่มันเหมือนมันก็ต้องเห็นดิ แต่มันจันจนว่า นี่คอมันคอมันจึ๊ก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 คอมันเหยียดออกไปเลย โผล่ลงมาข้อบอกยาวนั่นน่ะ ลงมา
มันมีคอมาก่อนแล้วมันตัดซากปุ๊บแล้วมันก็มีไอ้ตัว มาน่ะไม่รู้ว่าไอ้ที่แก๊สไปมันมีหางติดไปหรือหางมันหลุดออกก่อนตั้งแต่
ไม่ขี้กระเติกเกินไปพี่มายกไม่ได้
แบ่งไอ้มวนที่ไอ้มวนอะไรจะบาท
บางนี้ก็ได้ร้อย
แบ่งในที่ไร ที่ร้อย ว่า มันมา
ย่างไปลุงวินหรือไป หน้าฐานแล้วมันไปหน้าฐาน
ไม่ได้เอาสไลด์มาหรอก
เอามาเรื่องซับตาหันไว้ ครับเจ็ดสิบแผลเดียวครับ เจ็ดสิบแผลเดียว อาร้อยยี่สิบครับอย่าเป็นแพงลุยร้อยยี่สิบ
มันมีแต่สไลด์ของใครไม่รู้ออกก็ได้
อากาศกำลังดี
อะไรการเขายังไม่เสร็จเลย
นิ่ง
ราดน้ำแล้ว
สูตรใหม่ไง
เขาเรายนลูกพี่หรือเห็นจังไรเอามาพิจารณา
ค่ายเดียวกัน
บ่บ่คนละค่ายหรอกบ่คนละซื้อบ่เกี่ยวกันหรอก
มือน้ำเดียวกัน
ออกมองเดียวกันซื้อ
อืม
ตีเลยนะชัวกันมันคือบ่คือน่ะ
มีไปไหมไหมนู่น
เป็นยังบ่พ่อบ่
นี่ไงเชือกนี่ เอาไม่ได้แล้วนี่ นี่ ได้เหรอเชือกอะ
มันอันประคองไว้ซิบ่ให้มันดิ้นซิบ่ให้มันดิ้น
เขาเอื้อนว่าอะไรนะ
ไม่มาค่อยเหมือนหรอว่ากันที่เปล่า
หางไม่มี
หมดแล้ว
บางสุดทองบางสุดท้ายบ่เสียใจด้วยลูกพี่เลย
บางสุดท้ายบ่
บ่มั่นใจครับ
ไปใส่ละมาเบิ่งก่อน
เจ็ดสิบแผลเดียวครับที่จะเป็นบังสุดทองรองสุดท้ายมั้ง
บังสุดทองน้องสุดท้ายซับตาหันตัวไหนก่อนละครับ เจ็ดสิบเข้าที่สามสองหนึ่งไป มันปิ่นยอดในมิตรพอลูกขี่ทุกคนนี่แหละ มีอาการครับจึงอย่างแรกเลย ตาพุ่งออกเรียบร้อย สรุปได้เลย พี่น้องแบ่งกันเลยเอาให้ห้าสิบครับ